สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Shop แปดแปดแปด มออีกครั้งนะครับ ซึ่งสินค้าที่เราจะนำเสนอกันวันนี้นะครับก็คือสติกเกอร์แต่งรถนะครับ ก็จะมีสองลายด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็คือจะมีรูปรูปรูปลูกบอลนะครับ แล้วก็มีรูปลูกเทนนิสนะครับ ซึ่งจะใช้ในการตกแต่งรถยนต์นะครับ แล้วก็สติกเกอร์สำหรับติดกระจกนะครับ แล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับ ทำให้รถของคุณนะครับ ดูสวยงามแล้วก็มีความแปลกใหม่ยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเราลองมาดูสินค้ากันนะครับ สินค้าก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น สติกเกอร์ธรรมดาครับ แล้วก็จะมี ตรงกลางก็จะเป็น เป็นโฟมนะครับ ลายลูกบอลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายลูกบอลนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ใสๆนะครับ ก็จะมีลาย ที่คล้ายๆกับกระจกแตกนะครับ ทำให้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอกลองลอกสติกเกอร์ให้ดูนะครับ ซึ่ง เมื่อลอกมานะก็จะเป็นสติกเกอร์ใสแบบนี้ครับ แล้วก็มีเป็นลายนะครับสำหรับ กระจกนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางร้านของเราก็จะมีด้วยกันสองลายด้วยกันนะครับ ก็คือ ลายลูกบอลนะครับ แล้วก็ลายลูกเทนนิสครับ อันนี้ก็จะเป็นลายลูกเทนนิสนะครับ ซึ่งมีความสวยงามนะครับ แล้วก็สมจริงมากๆครับ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็หากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท shop แปดแปดแปด mall นะครับ หรือว่าที่อยู่รายด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ